สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ใครกำลังหารถใช้งานหรือเปล่าครับ มีมาฝากหนึ่งคันนะครับ กับ Toyota Altis ปี สองพันสอง นะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด อี ครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ ใครที่หาและกำลังเล็งๆนะครับ คันนี้น่าสนใจสุดๆนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกทั่วประเทศนะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ คันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี ถังโดนัทระบบหัวฉีดอย่างดีครับ พร้อมใช้พร้อมขายพร้อมโอนเอกสารถูกต้องครบทุกอย่างครับ ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ อึดถึกทนไว้ใจได้ ดูแลไม่ยากไม่แรงไม่แพง อะไหล่การซ่อมบำรุงเยอะสุดๆเลยครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยๆเอาไปใช้งานกันได้เลยครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง สมบูรณ์ครบทุกจุดเก็บงานมาให้ทุกที่แล้วครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รถสวยพร้อมใช้แบบนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ แต่ที่แน่นอนคือคัดสวยมาให้คัดดีมาส่งนะครับ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางนั่งสบาย ตัวนี้งามๆเลยครับ ตกแต่งลายไม้ แล้วก็เกียร์ขั้นบันได ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ครบทุกจุดนะครับ แก๊ส แอล พี จี หัวฉีดนะครับ ใครที่ใช้งาน แอล พี จี อยู่แล้วต้องบอกเลยว่าน่าสนใจน่าจับจองน่าเอาไปใช้งานต่อครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ เครื่องเสียงมาให้หนึ่งชุดนะครับ สนใจไปเช็คชมดูได้ครับ ภายในสวยสะอาดตัวนี้มีม่านหลังด้วยนะครับ เป็นแบบดึงนะครับ ดูเบาะนะครับ งามๆเลยครับ ราคาขอย้ำ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นกับรถสวยๆสภาพแบบนี้ใครที่คัดไม่เป็นเช็คไม่ได้เลือกไม่ได้ คัดไม่ถูกเราคัดและเช็คเลือกมาให้เรียบร้อย สมาชิกแค่ทำหน้าที่ตัดสินใจชอบและพร้อมหรือไม่ครับ คันนี้จะส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ โทรกริ้งเดียวครับ แจ้งจากช่อง YouTube การันตีการจัดส่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นม่านหลังแบบดึงนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์เบาะหลังพับได้นะครับ ลืมแจ้งนี่ครับ เอาเป็นว่าทรงงามๆแบบนี้นะครับ หาเอาไปใช้งานใช่ชอบชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ มีรายละเอียดชัดเจน มีเบอร์โทรด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ ใครอยู่บ้านไกลนะครับ ไม่อยากเดินทาง เราจะส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ ภายในสวยสะอาดระบบไฟฟ้า พวงมาลัย แอร์แบ็ก แล้วก็ เอ บี เอส ครับ ตัวนี้พวงมาลัย power หมุนสบายๆ ตกแต่งลายไม้งามๆครับ ริ้วรอยมีแบ่งนิดหน่อยครับ ตามการใช้งานก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมความเข้าใจ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ คัดมาแล้ว เช็คมาแล้ว เก็บงานมาทุกอย่าง พร้อมใช้มากๆนะครับ ซื้อไปใช้ได้เลยครับ คันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี ขับชิวๆเลยครับ ใครที่ใช้ แอล พี จี หรือใครที่อยากจะประหยัด และเน้นหารถสวยๆนะครับ คันนี้หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ รูปมีมาเยอะจัดมาเต็มถ่ายมาครบนะครับ เรียกว่าดีงามมากๆ สภาพแบบนี้น็อตแทบจะไม่ขยับเลยสักตัวเลยนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมงามๆคัดเช็คมาให้แล้วนะครับไม่มีโกหกไม่หมกไม่เม็ดนะครับไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำนะครับคือถ้ามันพลิกคว่ำกับจมน้ำเราก็ไม่ซื้อแล้วครับไม่ซื้อมาส่งต่อนะครับเราซื้อมาคัดมาแล้วก็มาเก็บงานเช็คระบบทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับสมาชิกมีหน้าที่ไปเช็คทดลองขับจ่ายเงินขับรถกลับบ้านนะครับเครื่องดีเกียร์ดีสตาร์ทดูรู้เรื่องครับแต่ถ้าพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเนี่ยดูไม่ยากแน่นอนนะครับดูยากครับขนาดพ่อค้าอย่างเราๆนี้อย่างผมยังก็เห็นสมาชิกพ่อค้าโดนกันหลายคนนะครับมีหมกกระโดนของหมกก็มีนะครับคันนี้ครับคัดเช็คมาแล้วนะครับหน้าเดิมหลังเดิมสวยๆไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อไม่พลิกไม่คว่ำไม่จมพร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนนะครับถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับถ้าใครกำลังหารถใช้งานก็ฝากไว้ด้วยนะครับภายในสวยสะอาดเบาะหนังครับกว้างขวางแน่นอนใช้ก็ง่ายดูแลก็ง่ายอะไรก็ไม่แพงนะครับใช้ได้อีกหลายปีครับรุ่นนี้อึดถึกทนรถบ้านแท้แน่นอนปี สองพันสอง ครับรถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ หนึ่งจุดแปด ออโต้น้ำมัน แอล พี จี ใครที่กำลังหารถใช้งานก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับแอดมินจะพยายามหารถสวยๆนำมาฝากนำมาให้ชมสมาชิกทำหน้าที่ชมช็อป จ่ายเงินประมาณนั้นนะครับผมเช็คแล้วคัดแล้วที่เหลือสมาชิกก็รอตัดสินใจรอดูรถที่จะมาใหม่ๆนะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้การันตีไม่มีชนหนักการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกทั่วประเทศรอเช็ครอชมทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับกว้างขวางนั่งสบายเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์สมบูรณ์มากๆครับชอบใช่คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ